ค่ะเบรกที่แล้วนะคะเราก็พาไปดูรถเก่าแนววินเทจกันไปแล้วนะคะสำหรับว่าเบรกนี้เนี่ยขอพาไปดูรถที่แบบว่าเป็นที่นิยมสำหรับยุคสมัยนี้เลยอ่ะ
อืม รถอะไรอะคะ
คือรถเนี่ยบอกเลยนะว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์แต่ว่าฮาร์เลย์ยังเรียกพี่เลยแหละ
อ่าฮะ หืมรถอะไรอะอยากรู้อะบอกหน่อย
ไม่เคยเห็นจริงๆหรอไม่รู้จริงๆหรอโหยรถคันนี้ใหญ่มากๆแล้วแรงเร็วด้วยแถมราคานะร้านต้นๆเอง
ไม่รู้เลยอะค่ะ เฮ้ยร้านต้นๆเบาๆอะสบาย
ใช่ <laughs> สบาย
สบายตัวเลยกับตัวเบาเลยอะ
โอเคอยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นยังไงแต่ว่าเราต้องไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะเพราะว่าชุดนี้มันไม่ค่อยเหมาะ
อยากรู้ อ้าว จริงเหรอคะงั้น
ใช่
ไปเปลี่ยนกันเลยไหม
ไปโอเคไปเปลี่ยนกันเลยจ้ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่รี่นะคะ MD ของ Indian Victory ค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับสวัสดี
ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะหนูขอถามพี่รี่ก่อนเลยค่ะว่ามอเตอร์ไซค์ใหญ่ๆแบบนี้ทำไมเราต้องเรียกว่า
ครับ
Big Bike อะคะ
จริงๆรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ก็เป็นคำของเขาอยู่แล้วนะฮะก็คือคำว่าใหญ่มอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่นะครับ
ค่ะ อืม
คำว่าบิ๊กไบค์เนี่ยมันถูกจำกัดความอีกหลายขนาด
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่ 250 จนถึง 500 เราเรียกว่าเป็นพวกขนาดไซส์เรียกว่าเริ่มต้นเป็นพวก beginner นะฮะ
Beginner
500 จนถึงประมาณสัก 1,000 เนี่ยก็เรียกเป็นพวก mid size ก็คือขนาดกลางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
1,000 ขึ้นไปเนี่ยเราเรียกว่าเป็นพวก heavyweight motorcycle ที่เรามีอยู่ปัจจุบัน Indian และ Victory ก็ Indian จะอยู่ที่ 1,811 ซีซีรถพวกนี้มันไม่ใช่ว่าวิ่งเร็วนะฮะมันเป็นรถที่กำลังเครื่องสูงเวลาเราบิดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันสามารถเร่งแซงได้ในจังหวะที่เราต้องการเรา
มาก ค่ะ อ๋อ
แป๊บเดียวภายในวิ
ก็เลย
ค่ะ
สองวิคือแซงได้อย่างงี้ใช่ไหม
ครับมันก็จะเป็นลักษณะของอัตราเร่งมากกว่าที่เป็นความเร็ว
แล้วจริงไหมคะที่ว่าอินเดียนอะมีต้นกำเนิดก่อนฮาร์เลย์อีกอะค่ะ
ถ้าเกิดนับปีเกิดเนี่ยอินเดียนเกิดในปี 1901 แต่ว่าฮาร์เลย์เกิดไปปี
อือฮึ
1903 จริงๆก็ห่างกัน
อ๋อ 2 ป
2 ปี
ห่างกัน2
ี
ครับแต่ว่า
ปี
ในอดีตเนี่ยอินเดียน เริ่มต้นในสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เป็นผู้บุกเบิกเรียกว่าเทคโนโลยีในยุคสมัยนั้นนะฮะ
อ๋อฮะ อืม
อะไรที่ อินเดียนเคยทำมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆแบรนด์ที่เกิดขึ้นในอเมริกาถัดไป
อ๋อค่ะ แต่อยากทราบถึงแบบเสน่ห์ของรถเนี่ยค่ะคือแบบมันมีเสน่ห์ยังไงบ้างอะคะ
อินเดียนเป็นอย่างที่บอกครับอินเดียนเป็นรถมอเตอร์ไซค์ในเรียกว่าเป็นตำนานของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ถามว่าเป็นรถผลิตจากประเทศอินเดียเหรอ
อะฮะทำไมใช่
จริงๆไม่ใช่นะครับอินเดียนนี่คือ เป็นอินเดียแดงทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าอินเดียนเพราะว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยจริงๆเริ่มต้นเนี่ยคนที่เป็นคนพื้นเมืองเลยจริงๆเนี่ยคืออินเดียแดง
ปีแดง
เขามาก่อนพวกคนผิวขาวนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยตั้งว่าอินเดียนเนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ผลิตในอเมริกาเพราะว่าอินเดียนเป็นชนพื้นเมืองของอเมริกา
อืม อ๋อ พี่ลี่คะนี่เหรอคะมอเตอร์ไซค์ที่พี่ว่า
ใช่ครับ คือตัวนี้มันเป็นรถอินเดียนเรียกว่าเป็นยุคโบราณนะครับ
อ๋อ
อย่างตัวนี้เนี่ย เป็นรถในปี 1942 เป็นรถในสงครามโลกครั้งที่ 2 นะฮะ
อ๋อถึงได้มีตราอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็น US Army นะครับ รุ่นนี้เรียกว่าเป็นรุ่น Indian Scout 741 นะฮะ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในภารกิจสงคราม แล้วก็ถ้าเกิดไปทางนู้นเนี่ยก็จะเป็นรถที่บอกว่าเป็นรถในยุคปัจจุบันละIndian
นี่
Chief Vintage นะฮะ
อืม
เป็นรถมอเตอร์ไซค์ในปี 2014 เพิ่งเริ่มเปิดตัวปีที่แล้ว
ค่ะ โอ้เหรอค
อืมล่าสุด
นะครับ
ะ
เลยใช่ไหมคะเรียกได้ว่า
ใช่ครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด รูปแบบของรถมอเตอร์ไซค์ของอินเดียเนี่ยยังคงในความเป็นรถโบราณอยู่
อือหือ
นะครับอย่าง ตัวอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็น windshield ก็คือเป็นไว้สำหรับบังลมเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ก็
มังลม
เวลาเราขี่ต้องปะทะลมแรงๆเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยเรามากนะฮะ
อืม
อย่างกระเป๋าเบาะก็จะเป็นเบาะหนังแท้นะครับกระเป๋าหนังแท้
ค่ะ
อย่างตัวนี้เนี่ยถ้าจะมองดูแล้วก็จะแตกต่างกับรถยี่ห้ออื่น คือเรื่องตัวเครื่องยนต์ จะเป็นเครื่องยนต์ที่ดีไซน์มา ถ้าเราไปมองรถโบราณเมื่อสักครู่กับเครื่องยนต์ตัวนี้จะมองว่ามันคล้ายกัน
พอมาถึงคันนี้ค่ะสุดหล่อคันนี้หนูสงสัยค่ะว่าทำไมบังโคลนช่วงล้อเขาถึงต้องเป็นแบบปิดอย่างเงี้ยคือทุกคันเป็นแบบนี้หมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สมัยก่อนอินเดียนก็จะมีบังโคลนแบบเปิดปกติ แต่พอมาปี 1940 ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะดีไซน์บังโคลนตัวนี้ออกมา พร้อมกับ
อืม
หัวหน้าเผ่าอยู่ด้านหน้าตรงบังโคลนหน้านะครับ จะมีหัวหน้าเผ่าอยู่
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตรงบังโคลนใช่ครับ อันนั้นก็เป็นเอกลักษณ์
เป็นเหมือนหัวอินเดียแดง
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของรถอินเดียน
อะฮะ
อย่างคันนี้
ค่ะ
เป็นรุ่น Chief Classic นะครับ ความแตกต่างก็คือเป็นเบาะสีดำแล้วก็ไม่มีกระเป๋าข้างไม่มี windshield นะครับไม่มีกันล้ม
อือหือ อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ส่วนตัวที่ใหญ่สุดของเราเนี่ยก็จะเป็นรุ่นชื่อว่า Chieftain เรียกว่าเป็นรุ่นหน้ากากเป็น touring นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะช่วงนี้คือเป็นจุดเด่นของเขา
ฮะ ตัวนี้เราเรียกว่าเป็น fairing
Fairing
จริงๆบ้านเราชอบเรียกคำว่าหน้ากาก
อ่าหน้ากาก
นะครับก็จะมีหน้ากากส่วนของบังลมเนี่ยเราปรับขึ้นลงอัตโนมัติเป็นไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ปรับขึ้นลงได้
อ๋อ
รถคันนี้เนี่ย ดีไซน์เนี่ยถูก ดึงมาจากเรียกว่า locomotive เป็นรถไฟในยุค 1950 ของอเมริกานะครับใช่ครับ
รถไฟ
รถไฟเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยมันจะเป็นหัวแบบมนๆ คือถ้าเราไปดู รถยนต์หรือรถไฟในอเมริกาในยุคปี 50-60 เนี่ยเราจะเห็นว่าดีไซน์เขาจะดูคลาสสิก ดูแล้วมีโค้ง
อืม
มีเว้า มีมนอะไรต่างๆนะครับไอ้ตัวนี้เราก็ดีไซน์มาจากรถไฟในสหรัฐอเมริกาในยุคนั้น
ค่ะ
จริงๆแล้วรถมันหนักประมาณ 374 กิโล
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดขี่เนี่ยผู้หญิงขี่ก็มีนะครับ
<laughs>
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะต้องมีความชำนาญแล้วก็คล่องกับ
มีความชำนาญค่ะ
ต้องชินกับตัวรถด้วย
ตัวรถก่อน ใช่ครับ จริงๆ การขี่รถมอเตอร์ไซค์ทุกตัวเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันก็คือใครขี่จักรยานได้ก็สามารถขี่มอเตอร์ไซค์ได้
ค่ะ ก็คือทรงตัวได้
แค่
นะครับ
ใช่ไหมคะ
ทรงตัวได้เท่านั้น
ใช่ฮะแต่ นอกจากนั้นเราก็จะมาปรับเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ที่เพิ่มขึ้น
อือหือ
นะครับน้ำหนักรถที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ทักษะการขี่ที่ว่าจะต้องเปลี่ยนไป
ท่านั่ง ก็ไม่รู้สินะก็ได้นั่งแล้วอะ
ฉันก็ได้พอร์ตแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออพี่มี่คะขออนุญาตนั่งหน่อยนะคะแต่ว่านางรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นรูปลักษณ์เขาจะแตกต่างจากที่เมื่อกี้ที่เราดูใช่ไหมคะคือคนละยี่ห้อหรือคนละแบรนด์อะไรหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือตรงฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ชื่อ Victory นะครับ Victory เป็นรถมอเตอร์ไซค์จากประเทศอเมริกาอีกแบรนด์หนึ่ง
ค่ะ
อือหือ
นะครับ แต่ว่าความแตกต่างเนี่ยVictory จะเป็นรถที่ออกดู รูปร่างทันสมัยกว่าส่วนคันที่นั่งอยู่เนี่ยเราใช้ชื่อว่า
อืม
Vision Tour
ค่ะ
นะครับ
Vision Tour
Vision Tour เนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์เรียกว่าเป็นใหญ่ที่สุดในทางฝั่งนี้
อ่าฮะ เหมาะกับตัวหนูมากๆ
นะฮะ <laughs> ลักษณะรถเนี่ยก็จะสังเกตดู floorboard จะยาวมากนะฮะ
ค่ะ
อืมใช่
สามารถขยับเท้าขึ้นลงได้ง่าย
คือสบายเลยอะเบาะแล้วเบาะเขาเหมือนกับรองรับกับ
นะครับ ใช่
body ของเราด้วยเนาะ
ใช่ฮะเบาะเขาก็จะกระชับแล้วก็เรียกว่าโอบช่วงสะโพกช่วงเอว
ใช่ อืม
ให้
นะครับ
ค่ะ
ไม่ขยับใช่ไหมคะเวลาเราขับ
ใช่ครับ แล้วก็แฮนด์เนี่ยถึงรถจะดูใหญ่แต่ว่าแฮนด์จะดึงเข้าหาตัว
ใกล้
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะขี่ง่ายนะครับแต่ว่า
อืม
อ๋อ
ตัวนี้น้ำหนักจะมากกว่าตัวเมื่อสักครู่อยู่หน่อยหนึ่งตัวนี้ประมาณ394กิโล
ค่ะ โอ้โ
อืมเพราะว่า
นะครับก็เกือบ
ฮ
พอเราเห็นคันนี้ตอนแรกปุ๊บเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยอย่างกับยานอวกาศ
400 อีกจุดเด่นของรถ Vision Tour นะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรียกว่าเป็นตัว Tip Over Tip Over เนี่ยเป็นจุดที่เห็นเนี่ยเหมือนครีบปลาฉลามเนี่ยนะครับ
โอ
อืม
แล้วก็เป็นตัว
้
Protect เวลาถ้าเราเกิดอุบัติเหตุรถล้มลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะป้องกันตัวเราอันดับแรกเลยเนี่ยเวลารถล้มเนี่ยโอกาสขาโดนทับมีสูง
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้จะเป็นตัว Protect ไม่ให้ขาเราโดนทับ
อื
นะครับอีก
อ๋อ
ม
ส่วนหนึ่งก็คือพวกกระจกมองข้างแฮนด์กระเป๋าด้านข้างอะไรพวกนี้ปุ่ม 2ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยทำให้รถ
อ๋อ
เสียหายน้อยที่สุด
ล้มแล้วก็ ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็อยู่กับ Indian ตัว Vintage แล้วล่ะค่ะแต่ว่าพี่ลี่คะคันใหญ่ขนาดเนี้ยค่ะแล้วดูเท่ขนาดเนี้ยราคาเท่าไหร่อะคะ
ครับก็คันนี้ราคา 1,585,000 นะครับ
อืม เบาๆ
เบาเบามาก
ตัวเบา
ครับ
โอเค
<laughs> ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยขอฟังเสียงได้ไหมอะพี่ลี่
ได้ฮะตัวนี้จะเป็นรถที่เปลี่ยนท่อมาแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นรถเดิมๆเราจะท่อจะเงียบนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเค ตกใจ โอ้โห
โอ้โฮ
เขาแน่นแล้วเขาเข้มกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้อง
โอเค เบาๆนะคะ
ได้เลย
อ่ะ ตอบได้ปะ มามามา แตะมือ
Tired like a beggar with a gold inside his bones. And looking for the pleasure that he knew was.
พี่บายไฮโซมากเลยน้องนาวพี่ไม่เคยนั่งรถแบบนี้เลยอะ
นาวก็ไม่เคยพอนั่งแล้วแบบมันคนละเรื่องกันจริงๆนะกับมอเตอร์ไซค์ทั่วไป
ใช่ปะ ถูกต้องเพราะว่ามีความนิ่งมากแล้วก็เร็วมากด้วย
รู้สึกแบบ ใช่คือแบบได้
อืม
feel มากๆไม่คิดนะว่าเขาจะแบบนุ่มขนาดนี้
ใช่ ใช่แต่เราไม่รู้สึกกลัวเลยนะเรารู้สึกโอเคมากอะเหมือนที่พี่เขาบอกจริงๆว่ารถคันนี้มันแบบให้ความปลอดภัย่สูงมาก
เนาะ ใช่ รู้สึกปลอดภัย ใช
ครับ
สำหรับใครที่เกิดว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมาแบบว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับรถแบบนี้หรือว่าชอบอยากจะมาซื้ออยากจะมาดูแบบอยากหาความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ถูกต้อง
ต้องมาที่ไหนคะพี่ลีฝากไว้หน่อย
ครับก็ แวะมาที่โชว์รูม Indian Victory ได้ตลอดนะครับอยู่ที่ซอยพัฒนาการ
ค่ะ
76 นะฮะ
อือหือ
ของเราเนี่ยที่นี่เรามีในส่วนของโชว์รูมรถมอไซค์นะครับแล้วก็ในส่วนของคาเฟ่นะครับสามารถที่จะเข้ามาพบปะสังสรรค์แล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆคนที่ชอบรถมอไซค์เหมือนกันนะครับถึงแม้ไม่ได้ชอบมอไซค์แต่
อืม
เข้ามาเพื่อจะซื้อพวกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายหรืออะไรพวกนี้ก็มีนะฮะ
โอเคค่ะแล้วก็เสื้อผ้าสวยๆอย่างเรานี่ก็คือ่ที่นี่เขาก็มีขายนะคะถ้าเกิดใครชอบอาจจะไม่ได้เป็นพวกที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์แต่ว่าชอบการแต่งตัวแนวนี้เนี่ยก็มาซื้อได้เพราะว่า
ใช ค่ะ ค่ะก็มาได้เช่นกัน
น่ารักน่ารักเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงหรือว่ารองเท้ามีครบนะคะหมวกอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเนาะ
ค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ลี่มากค่ะขอบคุณค่
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
อ้าวพี่อุ๋ยทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อ ก็กำลังจะดู MV พี่จุ๋มมาสิ เนี่ยนะสัญญาณไม่ดีเลยอ่ะ เดี๋ยววิ่งเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
รอนี่ดูหน่อยสิ อ๋อแสดงว่าพี่อุ๋ยอะไม่ได้ใช้ไตรเน็ตโฟนจาก dtac ใช่ไหมคะเราจะบอกให้นะเดี๋ยวนี้มือถือคุ้มๆดีๆอะหาไม่ยากเลยนี่เราแนะนำ dtac Joey Jump ค่ะมือถือ 3G ที่ดีที่สุดใช้งานก็ง่ายเป็นหน้าจอสัมผัสด้วยนะคะกล้องก็ชัดแจ๋วแถมถ้าพี่อุ๋ยอยากจะดูหนังฟังเพลงอะทำได้ทุกอย่างเลยราคาแค่
อืม
1,990 บาทเองนะที่สำคัญเนี่ยลูกค้า happy อะยังได้ใช้ฟรี Facebook Live ไม่อั้นนาน1 ปีเลยนะคะ
โหอยากได้ทำไงอ่ะ
โหยถ้าสนใจเนี่ยไม่ยากเลยค่ะไปติดต่อได้เลยที่ศูนย์บริการ dtac และร้านค้ามือถือชั้นนำทั่วประเทศเลย
อืม
ไตรเน็ตโฟนจาก dtac สเปคสูงกว่าราคาเบาๆค่ะและถ้าใครนะคะใช้มือถือที่แบบเป็นรุ่นเก่าๆปุ่มกดอยู่เนี่ยต้องรีบไปเปลี่ยนเลยว่าราคาเบาๆฟังก์ชันครบอย่างเงี้ยหาไม่ได้แล้วนะ
อ่าฮะ เยี่ยมเลยอ่ะนาว พาพี่ไปซื้อด้วยนะหลังถ่ายรายการเสร็จแล้วอ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพาไป
After that, people look at us and they think.